เรื่องราวต่อไปนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นบ้านเกิดของพี่บุ้งเองค่ะ ท้าวความก่อนนะคะว่าพี่บุ้งได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็มีเหตุบังเอิญให้กลับไปดูแลคุณพ่อที่บ้านเกิด พี่บุ้งก็มีอาชีพเป็นชาวไร่อ้อยแล้วก็ทำพริกประมาณ5 ไร่ ที่บ้านก็จะเลี้ยงสุนัข1 ตัวที่ชื่อว่าเจ้าโก้ มันก็เป็นตัวสีดำมีความฉลาด ตอนนั้นมันก็เริ่มเป็นหนุ่มแล้วแล้วก็มีอาการอยากที่จะป้อสาว ปกติแล้วมันก็เป็นหมาที่เฝ้าบ้านตลอด ไม่เคยออกไปไหน เวลาเทศกาลปีใหม่ก็ต้องจับขังกันอย่างวุ่นวายให้มันอยู่ในห้อง แล้วก็ตัวเราก็เข้าไปปลอบมัน ที่บ้านจะรักสุนัขมากค่ะไม่เคยตีเลยเปรียบเสมือนกับเพื่อนรักที่เข้าใจกัน รักจนกระทั่งไม่กล้าที่จะเอามันไปตอนหรือที่เรียกกันว่าทำหมันนั่นเอง ทุกปีเจ้าโก้ก็จะต้องสะบักสะบอม คั้นจะไปล่ามมันก็สงสารพอปล่อยมันไปก็โดนเขาลุมเกิดความบาดเจ็บทุกปีตัวพี่บุ้งและคนในครอบครัวก็มีส่วนทำให้เกิดความสูญเสีย พอใกล้สิ้นปีนั่นก็คือเป็นท้ายปีของสุนัขที่จะต้องออกมาแสดงความรัก หรือที่เรียกกันว่าติดสัตว์นั่นเอง เจ้าโก้ก็เป็นหนึ่งในนั้น บ้านพี่บุ้งเลือกที่จะไม่ตอนแต่เลือกที่จะไปตามเจ้าโก้กลับมาบ้าน ไม่ว่ามันจะไปหาสาวที่ไหนพี่บุ้งกับพ่อก็จะต้องตามกลับมาทุกที มันก็ยอมกลับทุกครั้งนะคะก็ไม่ดื้อไม่รั้นอะไร แต่ทุกเช้าก็จะต้องไปหาสาว และทุกปีก็จะเป็นแบบนี้โดนเขากัดบ้างเพราะว่าไปแย่งชิงสาว บางครั้งก็สมหวังบางครั้งก็ผิดหวัง วันไหนที่ไม่สมหวังก็จะสะบักสะบอมกลับมา แต่ก็ไม่ทันข้ามวันหรอกค่ะก็กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม แล้วก็กลับไปป้อสาวใหม่ มีอยู่วันหนึ่งที่เจ้าโก้มันไปติดสาวบ้านไกลซึ่งต้องข้ามถนนไปอีกฟากหนึ่ง แล้วก็เป็นถนนใหญ่ด้วยรถค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ทุกเช้าเจ้าโก้ก็จะออกไปตั้งแต่ตี 5ข้าวปลาก็ไม่กินหรอก สาวเจ้าก็เปิดประตูรับตั้งแต่เช้ามืด ถามว่าพี่บุ้งรู้ได้ยังไงพี่บุ้งก็ตามมันไปติดๆนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเราอยากจะรู้ว่ามันไปติดสาวบ้านไหน เราจะได้ตามตัวมันกลับบ้านถูก พอเห็นมันไปติดสาวตรงนั้นตรงนี้พี่บุ้งก็กลับค่ะ ก็ปล่อยให้มันขยายพันธุ์ให้มันจีบกัน สาวเจ้าก็ไม่ได้หวงตัวอะไรนะคะแล้วก็สีสวยด้วยเป็นสีน้ำตาล ทุกเย็นพี่บุ้งก็จะต้องไปรับมันกลับมาบ้านถ้าไม่ไปรับมันก็จะเฝ้าอยู่แบบนั้นนะคะจนกว่าที่จะมีตัวผู้มาแย่งมากัด เวลาที่พี่บุ้งไปรับเจ้าโก้กลับบ้านก็จะเป็นเวลาประมาณบ่าย 3ทุกครั้งไม่เคยเกินไปกว่านี้ หลายวันต่อมาเจ้าโก้ก็ไปหาสาวเจ้าประจำทุกวันก็ไม่มีเหตุอะไรเกิดขึ้นนะคะก็ถือว่าปกติดีเจ้าของบ้านก็ถือว่าอัธยาศัยดีเพราะว่าเวลาที่เราไปรับเจ้าโก้กลับบ้าน เขาก็จะทักทายดีก็จะถามประมาณว่ามารับเจ้าโก้กลับแล้วเหรอ แต่มีอยู่วันหนึ่งที่พี่บุ้งไปรับช้าเพราะว่าต้องเอาพริกไปขายที่ตลาด พอไปถึงเจ้าโก้ก็มืดแล้วแทบที่จะไม่เห็นตัวคนตัวหมาเลย เราก็ใช้เสียงตะโกนมันพอมันจำเสียงเราได้มันก็เดินตามต้อยๆกลับบ้านเลยพอกลับมาถึงบ้านก็มาเปิดไฟดูที่หน้าบ้านก็ต้องตกใจค่ะ แล้วทุกคนในบ้านก็ตกใจด้วย เพราะว่าหัวของเจ้าโก้เนี่ยหนังเปิดขึ้นเห็นกะโหลกเลย ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกนะคะรู้สึกสงสาร ตัวของมันนี่สั่นแต่ไม่ร้องสั่นอย่างเดียว พ่อกับแม่ก็เลยต้องช่วยกันล้างแผลแล้วก็ช่วยกันเอาเนื้อเอาหนังเนี่ยปิดกะโหลกเพราะตอนนั้นกะโหลกคือเห็นกระดูกเลยสงสารมันมากๆความกว้างของแผลนะคะประมาณ3นิ้วแล้วก็ลึกมาก บาดแผลจะเป็นลักษณะผิวเรียบลักษณะคือถูกฟันด้วยของมีคมแบบฉับเดียว ตอนที่ทำแผลค่ะเรารู้สึกว่าเราสงสารมันมากนะตัวมันสั่นงึกงึกงึกแต่มันไม่มีการร้องทำแผลไปให้ก็น้ำตาซึมไป เหมือนก็ฟันที่หัวแต่มันไปพลาดพลั้งไปโดนที่ขาด้วย พันทั้งหัวพันทั้งขาตอนนั้นก็เลยคุยกับพ่อว่าเราจะต้องตัดสินใจตอนมันแล้วล่ะไม่อย่างนั้นมันจะต้องบาดเจ็บแบบนี้ให้มันเจ็บซะทีเดียวตอนที่ตอน ดีกว่าต้องมาเจ็บตัวแบบนี้แถมเรายังหาคนที่ทำหมาเราไม่ได้ด้วย หลังจากนั้นก็ไม่ได้ให้โก้ออกจากบ้านเลยนะคะเพราะว่ามันบาดเจ็บ นอนรักษาตัวประมาณ1อาทิตย์หลังจากนั้นเจ้าโก้ก็ดีขึ้น ระหว่างการรักษาเจ้าโก้ก็ไม่ได้ทุรนทุรายอะไรหรือว่าแสดงอาการที่อยากที่จะไปบ้านสาว แต่พอมันหายเราก็ปล่อยให้มันเป็นอิสระ แต่ก็เหมือนเดิมค่ะมันก็กลับไปหาสาวตัวเดิม มีอยู่วันหนึ่งที่พี่บุ้งไปรับเร็วประมาณบ่ายสองกว่าๆเพราะว่าพี่บุ้งมีธุระที่ต้องออกไปข้างนอกกลัวว่าจะกลับไปไม่ทันรับเจ้าโก้ ก็เลยต้องไปชิงรับเจ้าโก้กลับบ้านก่อน ตอนนี้คือพี่บุ้งเห็นคาตาเลยค่ะก็คือ เจ้าของบ้านหรือว่าเจ้าของสุนัขตัวเมียได้เอาน้ำร้อนร้อนๆจากเตานี่แหละสาดเจ้าโก้ เจ้าโก้ก็ไม่ย่อท้อนะคะวิ่งหาตัวเมียตะพึดตะพือวิ่งวะวิ่งวน น้ำร้อนก็ไม่กลัว คือสัญชาตญาณของหมาติดสัตว์อะค่ะมันไม่กลัวหรอกมันสู้ตายค่ะในอาการตอนนั้นคือพี่บุ้งตกใจด้วย ซึ่งเขาก็ไม่เห็นพี่บุ้งหรอกเพราะว่าเขาหันหลังให้ สักพักนึงเขาก็ใช้เคียวคมกริบเลย แล้วก็เป็นเคียวที่ใหม่ด้วยขว้างใส่เจ้าโก้เหมือนเดิมแต่ครั้งนี้ไม่ถูก ก็เลยทำให้พี่บุ้งรู้ว่าคนที่ทำร้ายเจ้าโก้นั้นก็คือเจ้าของบ้านหรือเจ้าของสุนัขตัวเมียตัวนี้นี่เอง พี่บุ้งก็เลยตะโกนห้ามแล้วก็เข้าไปถามเจ้าของบ้านว่า ทำไมถึงทำรุนแรงขนาดนี้ ถ้าไม่อยากให้มันมาติดสัตว์กับตัวเมียของหมาตัวเองทำไมไม่ไล่มันตั้งแต่วันแรก หนูจะได้ไม่ต้องให้มันมาอีกเพราะนี่มันก็มาตั้งหลายวันแล้วมันก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรแต่ว่าหลังๆมาทำไมถึงทำร้ายมัน ป้าก็ไม่ได้พูดอะไรตอบกลับมา ส่วนพี่บุ้งก็ไม่ได้พูดต่อจากนั้น หลังจากนั้นเราก็เรียกเจ้าโก้กลับ เจ้าโก้ได้ยินเสียงของพี่บุ้งมันก็ถอยฉากออกมาจากตัวเมียบุ้งรู้สึกโกรธนะคะแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรมากไปกว่านั้น เพราะสุนัขของเราก็ไปบ้านเขาจริงๆ แต่รู้สึกติดใจตรงที่ว่าเขาไม่น่าทำร้ายมันครั้งแรกก็ใช้เคียวฟันจนสมองเปิด ครั้งที่สองยังใช้น้ำร้อนสาดมันอีกที่จริงมันน่าจะคุยกันดีๆ หลังจากนั้นพี่บุ้งก็เอามันไปรักษาแผลอีกครั้งเพราะมันโดนน้ำร้อนสาดมาทั้งตัว ส่วนเจ้าโก้ก็รักษาตัวเป็นเดือนค่ะแต่ใช้เวลาในการติดสัตว์ไม่ถึง10 วัน ก็มีชาวบ้านบอกว่าบางวันป้าเนี่ยเขาก็ปล่อยให้หมาบ้านตัวอื่นที่ตัวใหญ่กว่ามารุมกัดเจ้าโก้แต่สัญชาตญาณของหมาที่ติดสัตว์เนี่ยมันจะไม่ยอมละตัวเมีย เราตีมันให้ตายมันก็ยอมตายตรงนั้นน่ะมันก็จะไม่ยอมจากตัวเมียเลย เรื่องนี้พ่อแม่ก็รับทราบแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไร ถึงแม้จะมีชาวบ้านมาฟ้องว่าสุนัขของเราถูกทำร้ายอย่างหนักด้วยฝีมือของป้า ผ่านมาไม่ถึงเดือนเจ้าโก้ก็จากพี่บุ้งไปค่ะเพราะว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหว หลังจากนั้นบ้านพี่บุ้งก็ไม่เลี้ยงสุนัขอีกเลยจนกระทั่งทุกวันนี้ ส่วนป้าที่ทำร้ายหมาก็อายุเยอะแล้วนะคะ ตอนนั้นก็น่าจะประมาณ65 ปีตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว4 ปีแกก็น่าจะเกือบ70แล้วล่ะค่ะ แกอยู่กับลูกสาวของแก ลูกสาวก็ไม่ค่อยเอาใจใส่สักเท่าไหร่ ตอนนี้เดินไม่ได้พี่บุ้งก็ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร มองไปทีไรก็เห็นแต่แกนั่งอยู่ในบ้าน เวลาแกจะเคลื่อนตัวไปทางไหนแกก็จะใช้วิธีการถัดก้น ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าลูกสาวบ่นด่าทุกวันให้ข้าวให้น้ำก็โยนให้เหมือนกับหมา พูดจาก็ไม่ดีใส่แม่ ส่วนที่แกเดินไม่ได้เพราะว่าแกตกบันไดก้าวผิดขั้น ระหว่างที่หาบน้ำขึ้นบ้าน บ้านของแกไม่มีปั๊มน้ำดูดน้ำฝนนะคะ จึงใช้วิธีหาบโดยเอาน้ำใส่กระแป๋งสองข้างแล้วก็ทยอยเอาขึ้นไว้บนตุ่มบนบ้าน แต่วันนั้นแกคงจะก้าวผิดก็เลยทำให้ขาหักแล้วก็เดินไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ พี่บุ้งก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเวรกรรมที่เขาทำเอาไว้กับสุนัขหรือเปล่าหรืออาจเป็นเพราะดวงเขาถึงฆาตที่จะต้องเป็นแบบนั้น แต่ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าแกชอบใช้ท่อนฟืนขว้างใส่ขาหมา เวลาหมาเดินเลาะมาแถวบ้านแก แค่เดินเลาะริมรั้วห่างๆก็ใช้ท่อนฟืนยูคาบ้างท่อนไม้ไผ่บ้างเอามาขว้างขาหมา หมาก็วิ่งขาหัก ร้องครวญครางวิ่งกระเพกกระเพกกลับบ้าน หมาบางตัวก็วิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือข้ามถนนใหญ่ก็ตายไปอีกก็มี แรกๆก็ไม่มีใครรู้เรื่องของป้าคนนี้หรอกค่ะ แต่พอพี่บุ้งมาเล่าเรื่องเจ้าโก้ให้กับเพื่อนบ้านฟังเขาก็เลยขุดพฤติกรรมของแกที่ชอบทำร้ายหมาเป็นประจำนี่ก็อาจเป็นผลกรรมที่แกทำไว้กับสัตว์ที่ไม่มีทางสู้แล้วก็ที่อ่อนแอกว่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดจากหมู่บ้านของพี่บุ้งนะคะ เรื่องราวก็จะมีประมาณเท่านี้ค่ะที่มีคนที่เขาไม่รักสุนัขแล้วก็ ไม่เข้าใจในพฤติกรรมของสัตว์ที่มันกำลังติดสัด การทำร้ายสัตว์ด้วยการทุบตีหรือว่าเอาน้ำร้อนสาด มันไม่เพียงสร้างความเจ็บปวดให้กับสัตว์ที่ไร้เดียงสา แต่ยังส่งผลถึงกรรมที่ย้อนกลับมาสู่ผู้กระทำ กรรมในที่นี้อาจจะมาในรูปแบบของความทุกข์ทางกายแล้วก็ใจ เช่นการเจ็บป่วยที่ไม่ทราบสาเหตุ ความทุกข์ใจจากการโดดเดี่ยว หรือแม้กระทั่งเหตุร้ายในชีวิตที่คาดไม่ถึง สิ่งเหล่านี้เป็นผลจากการสร้างความทุกข์ให้กับสิ่งที่มีชีวิต หากไม่อยากพบเจอเวรกรรมเหล่านี้ เราควรที่จะมีเมตตาต่อสัตว์ แล้วก็ปฏิบัติต่อเขาด้วยความกรุณา เป็นหนทางที่ดีที่สุดในการดำเนินชีวิต ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่บุ้งด้วยนะคะ